นมัสการ
ขอกราบนมัสการครับ
คิดสู้
คิดว่าถ้า70 ปีก็ยังจะแข็งแรง70
แต่อย่างคุณในโลกก็80 กว่าก็แข็งแรง
แข็งแรงใช่
มัน
ไม่โรคทุกพอ
นะ ตอนกลางวันด้วยแล้วก็ต้องกล่าวของพระตอนเย็นด้วยดังนั้น
เวลาไม่เยอะนะ
ก็คงต้อง ขอเวลาพักด้วย
เอาสักกี่นาที
อย่างนั้นชั่วโมง นะชั่วโมงก็ได้
ชั่วโมงแล้ว
แต่งั้นถ้าเพื่อให้มันเรียกว่า ในสิ่งที่เราต้องการนะตรงๆมาเลยดีกว่าว่า
ไม่ต้องอาพบท
ไม่ต้อง
เงียบเงียบอันนี้ก็เดี๋ยวให้พี่ชีวิตกล่าวเลยไม่ต้อง
ต้องการอะไรก็บอก
ว่าไป
ครับ ผมได้รับอนุมัติจากหมู่ให้เป็นผู้
มีสัญญาณ
ดำเนินครับแจ้งให้ท่านทราบว่าที่พวกเรามาเนี่ยมากราบท่านเนี่ยด้วยเหตุผลอะไร
ด้วย
เหตุผลที่มากราบท่านเนี่ยก็เพราะว่าพ่อครูท่านสิ้นไปแล้ว ก็จะเหลือแต่สมณะที่เป็นผู้ใหญ่เป็นมหาเถระ ที่มี 3-4 รูปนะครับมีสิกขมาศรูปหนึ่ง ที่จะมารายงานให้ท่านทราบและพวกผมก็มารายงานตัวที่มีอยู่20แต่ได้มาเท่านี้20กว่าคนนะ ก็รายงานท่านได้ทราบว่าพวกกับผมเนี่ย ยังมีความศรัทธาเลื่อมใส ท่านอยู่นะครับท่านจะคิดยังไงก็แล้วแต่แต่พวกเราเนี่ยมีจิตแบบนั้นที่จะมากราบท่านให้ท่านได้รู้ว่าพวกไอ้ทิศทั้งหลายเนี่ยเห็นหน้าบ้างไม่เห็นหน้าบ้างแต่ก็รวมตัวกันทุกวันอังคาร ที่มนบได้นับได้นี่288 ครั้ง ทุกวันอังคาร
ประชุมมา288 ครั้ง
ครับทุกวันอังคารทุกเดือนที่ไม่ได้หยุดเลยมนบนับได้นะครับ
ประมาณ7 ปีนะ
สมาชิกในกลุ่มเท่าไหร่48นะ
ตอนนี้จริงๆก็สมาชิกในกลุ่มก็45
เดี๋ยวยังไม่ เนี่ยที่นับได้นะ แล้วคราวนี้
มันได้สมบูรณ์ถ้ามันมองมุมเดียวจริงๆมันไม่ใช่คนมันเยอะมากเลยมันต้องมีความหลากหลาย ดังนั้นเราคิดว่าตัวอย่างที่คุณหนุ่มพุทธทำเนี่ย อาตมาก็พอใจที่ เรียกว่า ขอให้ค้านนี้ได้ทั้งชาติเลยมีแรงค้าน แต่ว่ามันมีข้อยุติไงค้านมันมีข้อยุติ
ขอโอกาสท่านพาดพิงนะฮะ ก็ในนามของสัมมาบัณฑิตเท่าที่มา ผมก็คิดว่า เห็นใจว่าภาระกิจของท่านเนี่ยจะหนักขึ้นใช่ไหมครับ
แน่นอน
เพราะฉะนั้น ก็คิดว่าพวกเราก็อยากจะปรนนาท่านจะมีอะไรเรียกใช้อะไรก็ไม่ต้องเกรงใจนะก็ยินดีที่จะ ช่วยเหลือเฟือฟาย สนับสนุนท่าน ขอบคุณครับ
ได้ทุกวันนี้ก็คิดเนี่ยโอ้โหนี่ก็มาจะเป็นตัวหลักเรื่องการพัฒนา แต่ละคนก็เข้ามา เรียนมาว่าพวกนี้มันเป็นไปโดยธรรม นะมันที่ อะไรที่นี่ก็มาเป็นผู้ใหญ่บ้าน ยัง
ที่
ยังบอกเลยว่า ผู้ใหญ่บ้านคนเก่าก็มาบวชแล้วคนใหม่ก็ว่าอย่างนั้น